แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 121 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 จากข้อ 1 เขียนแผนภูมิรูปภาพโดยระบายสีเพื่อแสดงจำนวนเงินที่ใบบัว ต้นกล้า แก้วตา ออมสิน และขุนทำงานพิเศษได้ ข้อ 1 นะคะ ใบบัว ต้นกล้า แก้วตา ออมสิน และขุนทำงานพิเศษที่ร้านขายต้นไม้ ได้เงินดังนี้ ใบบัว 80 บาท แก้วตา 20 บาท ต้นกล้า 40 บาท ออมสิน 60 บาท ขุน 80 บาท โจทย์นะคะมาจากหน้า 120 ข้อ 1 นะคะกำลังทำหน้า 121 นะคะ จากข้อมูลที่ให้มานะคะ แล้วบอกให้ระบายสีรูปวงกลมแสดงจำนวนเงินของแต่ละคนนะคะ ก่อนที่เราจะระบายเราก็ต้องกำหนดให้ก่อนค่ะ กำหนดให้รูปวงกลมแทนจำนวนเงิน 8 บาทนะคะ ในรูปวงกลมตรงกำหนดให้ระบายสีด้วยนะคะ แล้วแต่ถ้าระบายสีแดงวงกลมทุกรูปก็ต้องระบายสีแดงหมดนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นสีเหลืองสีเขียวสีฟ้า แล้วแต่จะใช้สีใดเลือกเพียงหนึ่งสีนะคะ คราวนี้ถ้า1รูปแทน 8 บาทใบบัวได้ 80 เพราะฉะนั้น 8 คูณ 10 เป็น 80 ใบบัวก็ต้องระบายสีรูปวงกลมทั้งหมด 10 รูปนะคะ ใบบัวก็จะระบาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใช้สีเดียวกันทุกรูปเลยนะคะ รูปวงกลม ต่อไปนะคะ ต้นกล้า ต้นกล้าทำงานพิเศษได้เงิน 40 บาทนะคะ 8 คูณอะไร จะได้ 40 ก็คือ 8 คูณ 5 เพราะฉะนั้นต้นกล้าก็ระบายสีรูปวงกลม 1 2 3 4 5 ระบายสีรูปวงกลม 5 รูปค่ะ ต่อไปแก้วตานะคะ แก้วตา ทำงานพิเศษได้เงิน 20 บาทนะคะ 20 บาทก็จะเท่ากับ 2 รูปครึ่งนะคะ ก็จะระบายสีรูปวงกลม 2 รูปกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่า 1 รูปเท่ากับ 8 นะคะ 8 16 ครึ่งหนึ่งของ 4 ของ 8 ก็คือ 4 นะคะ 16 บวก 4 ก็จะเป็น 20 ต่อไปออมสินนะคะ ออมสิน ได้เงิน 60 บาท ออมสินก็จะระบาย อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 121